สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านไปดูไก่นะครับ ไก่นี้มันอาจจะเป็นไก่อะไรนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูไก่กันนะครับผม ว่าจะตัวสวยขนาดไหน มันเกี่ยวพันกับอะไร มันเกี่ยวพันยังไงครับกับบอนสีไก่ที่ว่านี้นะครับ แล้วเรามาดูกันว่า ไก่ตัวนี้จะเป็นยังไง จะสวยงามขนาดไหน เราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ ไก่ตัวนี้สูงยาวเขาดีนะครับ ทรงสวยมากนะครับ ทรงสวยมากนะครับ ก็เป็นไก่ชนนะครับผม นี่นะครับ ไก่ที่ว่านะครับ ลักษณะสูงยาวเข่าดีนะครับ ตีเก่งนะครับผม หลังจากที่เราไปดูไก่ของจริงแล้วนะครับ เรามาดูในบรรดาบอนสีนี่ก็มีชื่อเกี่ยวกับไก่หลายตัวนะครับ แต่ละตัวก็มีเอกลักษณ์สีต่างๆกันไป เรามาดูว่าบอนสีตระกูลไก่มีอะไรบ้างครับ ก็มีไก่ราชาก้านเหลือง ไก่สุพรรณ ไก่เดชา ไก่ชมพูรัตน์ ไก่สุดสงวน ไก่ตัวงาม ไก่เศรษฐี ไก่มงคล ไก่ฝรั่ง ไก่ชวนประคอง <coughs> แต่ละไก่นี่มันก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวมันครับ คือลักษณะของการป้ายสีมันจะแตกต่างกันออกไปนะครับ รูปทรงใบก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ถ้าเกิดถึงว่าป้ายสีสวยแล้ว ป้ายสีเต็มที่แล้วจะสวยมากๆนะครับ ในบรรดาบอนสีตระกูลไก่วันนี้ผมจะมาโชว์ให้ดูอีกไก่ตัวหนึ่งครับ ที่ผมมีนะครับ ที่ผมมีนะในบรรดาบอนสีตระกูลไก่ ที่ผมมีคือไก่ราชาวดีนะครับ ไก่ราชาวดี คือต้นนี้แหละครับผม สูงยาวเขาดีครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน <coughs> นี่แหละครับ ไก่ที่ผมมีนะครับ ชื่อว่าไก่ราชาวดีนะครับ ลักษณะก้านจะใบจะเป็นรูปหัวใจนะครับ ก้านสีดำนะครับ ตัวของผมมีนี่ไก่ราชาวดีครับ ได้มาราคา 250 บาทนะครับผม ต้นเล็กนี่โตมากครับ สูงยาวเข่าดีเลยครับ ไก่ตัวนี้นะครับ ไก่ราชาวดี ถ้าเป็นต้นโตเต็มวัยป้ายสีจะสวยมากๆนะครับ ป้ายสีจะหวงไว้มาก แต่ของผมก็โอ้นี่นะครับ เริ่มป้ายสีแล้วครับ มีสีแดงๆติดนะครับ ไก่ราชาวดีนะครับ เป็นไม้เป็นบอนโบราณนะครับ ที่ ที่เวลาป้ายสีหรือกัดสีแล้วสวยมากๆนะครับ นี่ครับไก่ราชาวดีของผมกำลังป้ายสีนะครับผม เลี้ยงมาได้ประมาณเดือนหรือ2 เดือนนะครับผม เริ่มป้ายสีแล้ว ตอนนี้เอามาออกมาตากแดด เพื่อ ให้ลำต้นเขาแข็งแรงเนาะ ดูครับ ก้านใบทรงใบนะมี3ใบครับ3ใบ แต่ก่อนได้มามันจะหลายใบนะครับพอดีมีหนอนมาลงกินก็เลย เพิ่มขึ้นมาใหม่ <coughs> แต่นี่ใบสุดท้าย กำลังจะป้ายสีสวยๆเลยครับ นี่แหละครับไก่ราชาวดีนะครับ เป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งในตระกูลไก่นะครับ ถ้าใครสนใจ อยากได้ไปหามาเลี้ยงนะครับ ก็ไปหามาเลี้ยงได้นะครับสนนราคาก็ยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับไก่ราชาวดีเป็นบอนโบราณบอนพื้นบ้านนะครับ เลี้ยงไว้ดูเล่นเลี้ยงไว้เพื่อความเพลิดเพลินนะครับ นี่นะครับไก่ราชาวดีนะครับ โอเคนะครับทุกท่าน ถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ